ดีนะครับ BTC ในเช้าวันนี้ก็ยังอยู่ในโซน sideway นะครับนะก่อนอื่นนะครับนะถ้าเราเทรดอย่างเดียวอาจจะน่าเบื่อนะครับแต่ถ้าเราเทรดไปด้วยได้รับของรางวัลไปด้วยนะครับก็ ใครที่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถเปิดหน้าโปรไฟล์นะซึ่งจะได้รับของรางวัลไปด้วยได้เข้ากลุ่มไปด้วยฟรีๆนะครับก็เปิดบัญชีอ่าเทรดเดอร์เราก็ใช้เทรดปกตินะครับนะไม่ต้องเสียเงินก็ปกติเราเทรดอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าลองเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมี Bybit กับ Bitget นะครับเนาะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ Bybit ของเราตอนนี้มีกิจกรรมตรงนี้แหละครับนะ อ่าซึ่งกิจกรรมสำหรับเดือนนี้นะครับนะ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนานะครับเนาะก็จะเป็นกิจกรรมเหรียญ meme coin นะครับเนาะอ่ายังไงก็ไปลองอ่านรายละเอียดแล้วก็ทำกันได้เนาะง่ายๆนะครับเนาะแค่สมัคร เค วาย ซี Level หนึ่งฝากเงินแล้วก็เทรดนะครับเนาะก็ได้รับของรางวัลไปนะครับเนาะแล้วก็ยังมี AirDrop ให้ทำอีก ยี่สิบห้า ยู เอส นะครับจาก Sniper Shot Crypto นะ X Bybit นะครับเนาะก็เป็นตัวนี้เลยเนาะที่ใช้อยู่ในส่วนของ Bybit นะครับก็เป็น Exchange Top สิบไหมอ่ายังไงก็ไปลองทำกันได้นะครับนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดู BTC ต่อนะครับนะ BTC ของเราตอนนี้ถ้าเราดูในภาพใหญ่จะเป็นอยู่ในกรอบนี้นะครับเนาะอ่า ส่วนถ้าเราตีอ่ะแบบว่ากรอบใหญ่เลยอาจจะเป็นโทรโข่งตรงนี้นี่ sideway ในภาพใหญ่ sideway ในภาพใหญ่แต่ตอนนี้เราเอาแนวเดิมก่อนนะครับนะแนวเดิมอ่าซึ่งเป็น Bollinger Band นะที่อยู่ตรงนี้นะฮะอ่าเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ BTC อ่ะมันทำ pattern ที่อยู่ข้างในอีกทีนะครับจะเห็นได้ว่าเป็น ascending triangle นะ ตรงนี้นะครับเนาะก็อาจจะเป็นการ sideway ในฐานนี้นะครับเนาะรอข่าววันที่วันพฤหัสนะ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเปล่านะอ่าซึ่งตอนนี้ตลาดอาจจะมีความลังเลนะครับนะมีการ sideway ในกรอบ ไม่ผ่านแนวต้านสักทีนะตอนนี้สังเกตได้ว่ามันไม่ผ่านสามรอบสี่รอบแล้วนะครับนะขึ้นมา test โซน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะตอนนี้เราก็ต้องรอดูว่าหากหลุดละตรงนี้อาจจะเป็นการหลุด และอาจจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงก็ได้นะครับนะในโซนที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะในโซนนี้นะหากหลุดลงไปอาจจะอนุมานได้ว่าอาจจะเป็นการ เปลี่ยนเทรนไปขาลงแล้วนะครับนะส่วนหากจะหรือถ้าหากจะให้เป็นขาขึ้นนะครับนะ BTC ต้องเบรกบริเวณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับนะขึ้นไปให้ได้นะอ่า แต่ถ้าขึ้นไปได้ก็ต้องมีแนวต้านถัดไปนะครับนะซึ่งจะอยู่ตรงนี้จะอยู่แถวบริเวณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แปดร้อย นะฮะนะอ่าถ้ายังไม่ผ่านในกรอบนี้เนี่ยมันก็จะ อืม เนาะก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าเราดูในวีคอ่ะ มันยืน สองหมื่นห้าพันสองร้อย ได้นะ อ่ามันจะอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้พอดีนะครับนะถ้ามันยืนได้โอกาสที่มันจะขึ้นไป test เนี่ยในแท่งถัดไปเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับประมาณโซน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย เออ นะในส่วนของ BTC ก็ประมาณนี้นะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดู อี ที เอช อีกครั้งอีกเหรียญหนึ่งนะกัน อี ที เอช ก็ลักษณะ pattern ก็คล้ายกันนะครับนะ อี ที เอช ก็ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้เราก็มา มันก็จะลงมาถึงแนวรับเดิมนะครับนะประมาณโซน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับนะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็จะ sideway ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะอ่าถ้าหลุดบริเวณนี้อ่า ก็มีโอกาสที่จะลงมารับถัดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วกันนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย มีโอกาสมา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะอ่าแต่ถ้าหลุดโซนนี้ ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วน่าจะเป็นขาลงเต็มตัวนะฮะเนาะในส่วนของ อี ที เอช นะฮะอ่า แต่ถ้าเราดูในสี่ชั่วโมงก็จะอืมเนาะ จริงๆถ้าสี่ชั่วโมงถ้าหลุดโซนพันห้าแปดสิบก็น่าจะเป็นขาลงได้แล้วนะครับเนาะถ้าลง ที่พันห้าแปดสิบแล้ว retest ขึ้นมาแถวพันหก ขึ้นมาแถวพันหกพันหกยี่สิบเนี่ยกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นขาลงเนาะในส่วนของ อี ที เอช ส่วนถ้าหากมันสามารถเบรก บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเนาะก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบต้านนี้อยู่นะครับที่ประมาณบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หกสิบ นะครับเนาะแต่ต้องให้สามารถเบรกไปก่อนนะช่วงนี้ก็จะกรอบ sideway โซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับเนาะอ่าก็จะ sideway อย่างนี้ไปก่อนยังไงก็ต้องรอข่าวนะครับนะในส่วนของวัน เอฟ โอ เอ็ม ซี พฤหัสนี้นะครับเนาะก็จับตาดูกันด้วยนะฮะนะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูเอ่อ ดี เอ็กซ์ วาย อีกสักตัวหนึ่งนะ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยแนวตอนนี้มันเบรกมาแล้วมันมีสัญญาณขึ้นเบรกมาแล้วนะอ่าถ้าเราดูย้อนในอดีตนะฮะนี่ เวลาเกิดสัญญาณนะครับแอบตรงนี้ก็ตรงนะ อ่าจุดนี้ก็ตรงนะครับเนี่ยเวลามันเบรกใน time frame day นะก็ตรงกันนะฮะอ่าแล้วก็ อ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อตรงนี้เบรกนะครับก็ตรงนะครับเออ อันนี้เบรกอีกก็ตรงนะครับเวลาเกิดสัญญาณเบรกขึ้นนะสำหรับอินดี้ตรงนี้นะครับนะ เบรกขึ้นก็ขึ้นนะครับนะ อืม อืมตรงนี้ก็ตรงครับตรงตรงเนาะอ่า เออตรงนี้ก็ตรงนะครับนะเบรกลงนะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไปในทิศทางนั้นนะครับเนาะก็ ก็ต้องระวังให้ดีแล้วกันนะครับเนาะแอบตรงนี้ก็เบรกขึ้นแล้วก็ retest แล้วก็ลงต่อนะครับเนาะก็แอบตรงนะครับนะส่วนตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าตอนนี้มันเปิดสัญญาณขึ้นมาโชว์แล้วนะโชว์เบรกก็อาจจะขึ้นมาทดสอบเส้นนี้ก็เป็นได้ครับเนาะในส่วนต้านของเนี่ยหนึ่งร้อยหกนะที่ผม mark ไว้นะครับโซนนี้นะครับเนาะหนึ่งร้อยหกจุดสองจุดสามเนี่ยประมาณนี้นะในส่วนของดอลลาร์นะครับนะก็ยังไงก็ระวังด้วยหากดอลลาร์ดีดตัวขึ้นตลาดคริปโตอาจจะมีการย่อการร่วงลงเนาะครับก็ต้องมาดูในส่วนนี้นะครับเนาะเอ๊ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะโอเคก็อย่าลืมกิจกรรมนะครับเนาะแล้วก็เทรดไปด้วยและกิจกรรมไปด้วยก็หน้าโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วก็แอบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน commu ของ Sniper Shot crypto แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเนาะเพราะว่า ทางเพจของเราไม่มีการสอนคอร์สใดๆนะครับเนาะก็ เหมือนกับว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็เทรดไปด้วยกันเนาะแอบแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับเนาะเทรดไปด้วยจะมีเพื่อนจะได้ไม่เหงาเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี